ทาเนยแล้ว
จ้ะ
อ่าทีนี้เราก็หยอด การหยอดก็คือให้เราคนด้วยนะ แป้งนอนทุกครั้งคนด้วยเพราะแป้งนอนก้น
จ้ะ
แล้วเวลาหยอดคือจับกลางมุมนี้อ่ะผมหยอดดูก่อน
โอเคโอเค
อ๋อ คือทำดูก่อนท่าหนึ่ง
จ้ะ
เดี๋ยวที่เหลือพี่ทำ
จ้ะ
อ่าทำดูก่อนนะ
จ้ะ
อันนี้คือหยอดแบบเขย่านะ
จ้ะ
เขย่าผมจะไม่สาดแป้งแบบนี้
จ้ะ
ถ้าเทแป้งแบบนี้ปุ๊บบางครั้งนี่แป้งมันเยอะเกินไป แล้วก็จะทำให้แป้งหนา
จ้ะ
พอแป้งหนาปุ๊บแป้งครกตกเนี่ยมันจะแข็งมันจะเหนียว เพราะนั่นคือหยอดแบบนี้ แค่นี้พอ
จ้ะ
เห็นไหมที่หลุมนะแบบนี้ เกือบเกือบเต็มไหมไหมหรือขอบตีดเดียวอ่ะ อย่าให้ล้นนะ
อืม
ถ้าล้น
จ้ะ
ถ้าล้นแป้งเยอะไปแค่นี้พอเห็นไหมนี่คือแบบยกเขย่านะ
จ้ะ
แบบนี้ยกเขย่าก้อนอย่างนี้นะ
จ้ะ
อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดหยอดไปแล้วดังช้าๆแรงๆนะ ให้รีบนะ
ให้รีบผ่อน
ไม่ให้รีบหยอดอย่างเดียว
ให้รีบหยอดอย่างเดียว
เพราะแป้งมันลงเบ้าไปแล้ว
จ้ะ
ตอนที่เบ้าร้อนจัดนะลงเบ้าไปแล้ว
อือฮึ
ให้รีบอย่างเดียวปุ๊บแค่นี้พอไหม อ่าเห็นไหมแค่นี้พอ
อืม จ้ะ
พอเสร็จแล้วปั๊บเราก็ยกมา ยกมานอกนี้นะ แล้วเขย่าก็คือ
จ้ะ
ร่อนร่อนเอียงซ้ายขวาหนึ่งร่อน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 อย่างเงี้ยร่อนร่อนอย่างเงี้ย
จ้ะ
อ่ะแค่นี้พอ ให้เหลือแป้งแค่นี้เห็นไหมประมาณนี้พอ
อ๋อ
อ่า พอเสร็จแล้วปั๊บเราก็หยอดตัวหน้ากะทิลงไปเลย แค่นี้พอเห็นไหมแค่นี้แค่นี้
จ้ะ
อยากได้หวานน้อย แค่นี้
จ้ะ
อยากได้หวานเยอะๆท่วมๆอ่า
อ๋อ
แค่นี้คือกำลังดีเนี่ยแค่นี้พอเห็นไหม
จ้ะ
แล้วดูแป้งเห็นแป้งเนียนดีไหม นี่คือความร้อนที่ได้ที่ไม่ร้อนจัด
อืม
ไม่ร้อนไม่อุ่นเกินไปเห็นไหม อ่าเวลาหยอดเนี่ยหยอดทีแถวนี้นะ ไล่ทีแถว
จ้ะ
ทีรวนอย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บถ้าหยอดแบบสลับไปสลับมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะงงอ่าพอเสร็จปุ๊บเราก็หน้าท็อปปิ้งมา พอหยอดหน้าเสร็จปุ๊บเราก็ไปได้ไหมมาไปได้นั่น แน่นมากเลยเนี่ย พอหยอดเสร็จปุ๊บเราก็ใส่หน้าท็อปปิ้งเลย
จ้ะ
ของที่ดิบคือมีอะไรบ้างข้าวโพดฟักทองต้นหอมใส่เลย ข้าวโพดแค่นี้พอครึ่งช้อน
จ้ะ
แค่นี้พอ เห็นไหมแค่นี้พอถ้าใส่เยอะมันจะสุกยากสุกช้า แล้วก็จะจืดด้วยเพราะว่าข้าวโพดเนี่ยมันดูดต้นหอมมันดูดความหวานแค่นี้พอแล้วประมาณนี้แค่นี้โอเคลงตัวไหม
อืม
เนี่ยใส่ที่แถวนะหรือจะใส่ทั้งหมดทั้งแถวเลยก็ได้นะ อ่า เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าให้ลงคู่นะ
จ้ะ
สิบปุ๊บ
อ๋อ
อ่าต่อมาปุ๊บผมใส่ต้นหอม
อืม
แค่นี้พอต้นหอมแค่นี้พอไหมไม่ต้องเยอะ
จ้ะ
ถ้าใส่เยอะอย่างนี้ปุ๊บมันฉุน
อ๋อค่ะ
อ่าแค่นี้พอ
ค่ะ
ปุ๊บเห็นไหม อ่าต่อมาก็จะเป็นอะไร ฝอยทองแค่นี้พอ เฮ้ย อ่า
อืม
แค่นี้พอ
จ้ะ
ใช้มือก็ได้นะแต่ว่าต้องใส่ถุงมือนะ
จ้ะ
เห็นไหมเนี่ยถ้าใส่อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยครกจะได้คู่ อ่าเห็นไหมแค่นี้
อืม
อืมแค่นี้เห็นไหม อ่าพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ปิดฝาเลยแค่นี้พออ่า